ดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ จะมาทำนายดวงความรักของชาวปีวอกนะคะ คนปีวอกนะ เนี่ยเห็นไหม เป็นพวกชอบวาดวิมานในอากาศนะ เป็นพวกช่างฝัน เป็นคนมีสเปคสูง เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนมีเสน่ห์ สำหรับ เอ่อ ผู้หญิงปีวอกเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงหน่อย ในด้านความรักเนี่ยก็คือไม่ชอบให้เพศตรงข้ามมายุ่งเรื่องส่วนตัวมากนัก สำหรับผู้ชายก็มักจะชอบผู้หญิงสวยนะคะ โอ้ ปีนี้นะ คนปีวอกนะคะ มีเกณฑ์แต่งงานสูงมาก เพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ เอ่อ คนรอบข้างเจ้านายเนี่ยให้การสนับสนุน จะมีหลายคู่เลยนะคะ คู่รักชาวปีวอกเนี่ย ปีลิงเนี่ย จะได้แต่งงาน ได้เงินด้วยนะ ปีนี้ดวงการเงินคนปีวอกดีมาก อยู่เฉยๆก็มีเงินเข้ามา ถ้าเป็นคนพื้นดวงดีเนี่ย ปีนี้รวย แล้วก็จะได้บุตรด้วย ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดนะคะ ก็ควรจะดูเป็นการส่วนตัวมากกว่าค่ะ เพราะอันนี้เป็นดูดวงรวม ดวงรวมๆ หลายคนนะ ช่วงนี้จะฝันแม่นมาก บางคนก็ ชอบไปหาหมอดู แต่เป็นหมอดูผู้หญิงนะ มีหลายท่านวางแผนนะคะ จะปลูกบ้าน ซื้อบ้านทำเป็นเรือนหอ มีเกณฑ์แต่งงานน่ะ แต่ผู้ชายที่เกิดปีวอกเนี่ย หลายท่านเจ้าชู้นะ อาจจะมีสองบ้านนะ บ้านเล็กบ้านใหญ่ เหมือนนกอ่ะ มีสองรังไง ก็เหมือนผู้ชายเลี้ยงผู้หญิงสองคน เขาเรียกว่ารักสามเศร้า ในบางรายก็รักสามเศร้า จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงผิวขาว รูปร่างอ้วน อาจจะเป็นแม่เป็นป้าของท่านก็ได้ สำหรับหนุ่มโสดเนี่ยจะได้เพื่อนผู้หญิงนะคะ ช่วยแนะนำช่วยแนะนำว่าที่ภรรยาในอนาคตให้รู้จัก ซึ่งเป็นคนที่ว่าเออเหมาะสมกับท่านมาก สำหรับผู้ชายนะคะ ปีนี้เออจะมีเกณฑ์เจอผู้หญิงนะ สวยมีเสน่ห์ แต่เป็น working woman นะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบบ้านๆน่ะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบแต่งตัว ไม่ชอบแต่งหน้าเข้ามาในชีวิต เป็นผู้หญิงที่หน้าตาคมเข้มผิวคล้ำหน่อยนะ แต่ก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะนิสัยดี เป็นคนซื่อสัตย์ ใน ใน ในผู้หญิงเนี่ยก็จะเจอคนอายุมากกว่ามาชอบสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะเจอเป็นผู้ชายอายุแก่กว่าเยอะเลยนะมาชอบ สาวปีวอกเนี่ยอาจจะได้แฟนแก่ในปีนี้นะ สาวโสดนะคะ ปีนี้จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะในเรื่องการงาน แล้วก็ท่านใดที่เคยไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้เนี่ยให้รีบไปแก้บนสำหรับไพ่ใบนี้ถ้าสำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ในปีนี้ส่วนใหญ่จะได้ลูกเป็นลูกชายนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ อืม ก็ดวงของท่านน่ะจะสมพงษ์กับคนปีแพะเหมือนกัน คนที่โดนแฟนทิ้งก็มี ก็หมดแล้ว อันนี้ปีแพะมาแล้วก็มีมีบางคนโดนทิ้งก็มี ก็อันนี้ใบแรกก็หมดแล้วล่ะค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากดูดวงก็ เนี่ยนะคะ เอ อี Tarot นะคะ สองสี่ Facebook นะคะ Cindy Tarot นะคะ แล้วก็ดิฉันดูออนไลน์อยู่ค่ะ แล้วดูอยู่หลายอย่าง แล้วก็ทำงานกับสมาคมเอกอุ อันนี้ช่องเบนจามิน YouTube นะคะ เป็นช่องหมอดู YouTube อันนี้ก็เว็บไซต์นะคะ aetarot dot com เนี่ยค่ะ ก็ดูอยู่หลายอย่าง ก็เข้าไปที่ YouTube นะคะ ค้นช่องนี้ได้ค่ะ